ในระบบอุตสาหกรรมการผลิต การหยุดชะงักของสายการผลิตเนื่องจากขาดวัสดุอุปกรณ์ เป็นเรื่องที่พบบ่อย ซึ่งส่งผลกระทบต่อต้นทุนและกำลังการผลิต ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วยระบบจัดการคลังสินค้าและเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ บริษัท Tool Management ขอนำเสนอ Industrial Vending Machine สำหรับเบิกจ่ายเครื่องมือและวัสดุสิ้นเปลืองภายในโรงงานแบบอัตโนมัติ สามารถบรรจุเครื่องมือและวัสดุได้หลากหลายขนาดและหลากหลายประเภท มีระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง ที่ควบคุมการเข้าถึงด้วยการยืนยันตัวตนของพนักงาน เช่น เทคโนโลยี RFID หรือบัตรพนักงาน ซึ่งสามารถกำหนดสิทธิ์ในการเบิกจ่ายสำหรับพนักงานแต่ละคน และสามารถจำกัดจำนวนการเบิกได้ พร้อมเชื่อมต่อกับระบบจัดการคลัง หรือระบบ ERP ขององค์กร โดยสามารถค้นหาและเลือกรายการที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วผ่านหน้าจอสัมผัส เครื่องจะปลดล็อกเพียงช่องเก็บรายการนั้นๆ เพื่อให้เบิกจ่ายได้อย่างถูกต้องและตรวจสอบได้ นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อสินค้าคงคลังต่ำกว่าจุดสั่งซื้อ สร้างรายการเบิกจ่ายสินค้า รวมถึงบันทึกประวัติการเบิกจ่ายอย่างละเอียดเพื่อความโปร่งใส และการติดตามการใช้งาน สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมที่มีพื้นที่จำกัด การใช้ Industrial Vending Machine ขนาดกระทัดรัด แต่จุอุปกรณ์ได้มาก จะช่วยลดทั้งพื้นที่ จำนวนคน ระยะทางและเวลาในการเดินทางไปยังคลังส่วนกลาง เพื่อเบิกเครื่องมือได้หลายเท่าตัว ด้วย Industrial Vending Machine จาก Tool Management องค์กรของคุณจะมั่นใจได้ว่าเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องการ มีพร้อมอยู่บนสายการผลิตตลอดเวลา ลดเวลา breakdown และช่วยเพิ่ม productivity ทำให้องค์กรของคุณสามารถบริหารจัดการ cost center ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมก้าวสู่ Smart Factory เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน Tool Management. We do not supply tools, we provide solution.